I woke up in a king size bed. Tick of a clock, a stranger to my left. The neighbors gave me a side eye, like I was blind. Oh yeah. Nine to five.
같이 찍어요. 안녕하세요, 여러분. สวัสดีครับเพื่อนๆ 이 사람은 제 선생님입니다. <laughs> 안녕하세요. 오케이, 점심 맛있게 드세요.
좋아요. 아, 점심 맛있게 드세요.
네, <laughs> 감사합니다.
감사합니다.
สวัสดีอีกรอบเพื่อนๆ <laughs> ก็ให้ดูคร่าวๆนะฮะ น่าจะรู้แล้วแหละว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน แล้วก็จริงๆผมอะไม่ได้ตั้งกล้องแล้วก็มานั่งพูดแบบเนี้ย นานแล้วแหละเพื่อนๆ ก็ล่าสุดที่ทำก็คือสองปีที่แล้วตอนที่ผมไป backpack ที่ชิลี แล้วทีเนี้ยโดนขโมยกระเป๋าแล้วก็เลยมาได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆนะ แต่ว่าวันเนี้ยไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับผม แต่ว่าผมกำลังจะมาอัดคลิปขอบคุณเพื่อนๆ ถ้าใครที่ observe ใครที่สังเกตนะตอนนี้ช่อง BACKPAEGER ตอนนี้ครบ หนึ่ง ล้าน subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ 정말 감사합니다 ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ ช่องของผมก็คงไม่มาไกลถึงขนาดนี้ ใช่ไหม ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ที่ชอบการเดินทางของผม แล้วก็แล้วก็ชอบชอบการเดินทางของผมอ่ะอืมครับ อาจจะมีคนไม่ชอบบ้างแต่ผมก็โฟกัสที่คนชอบแล้วกันเนาะว่าวันนี้เรามาพูดแต่สิ่งดีๆกันแล้วกัน ขอบคุณมากๆเลยฮะ <laughs> ก็เป็นเวลาสามปีแล้วนะที่ผมออกเดินทางท่องเที่ยวแบบ backpack เพื่อนๆ คือไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะมาถึงจุดนี้เหมือนกันจุดที่แบบมีคนติดตามถึงหนึ่งล้านคนอ่ะ คือตอนที่เริ่มทำแรกๆอ่ะแบบอัปโหลดคลิปไม่มีใครดู <laughs> ไม่มีใครดูแบบอาทิตย์หนึ่งคนดูแบบไม่ถึงร้อยคนอะไรแบบนี้เพื่อนๆ แต่แต่ผมก็ยังหวังว่าสักวันอ่ะมันก็น่าจะมีคนแบบเห็นถึงความอะไรอ่ะเห็นถึงความพยายามแล้วก็ทริคที่ที่ผมพยายามสอดแทรกเข้าไปในการท่องเที่ยวเพื่อนๆ แล้วก็คิดไม่ผิดที่ที่เปิดช่องนี้ขึ้นมาพร้อมกับตอนที่ตัวเองเดินทางท่องเที่ยวพอดี เพราะว่าถ้าใครที่แบบผมเคยบอกไหมว่าจริงๆเหตุผลที่ผมเปิดช่องขึ้นมา อาจจะไม่เคยพูดหรือเปล่า เพราะว่าผมอ่ะอยากอยากเป็นอยากเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น feel เป็น feel แชร์ให้คนอื่นได้รับรู้ว่าการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายแพงๆไม่จำเป็นจะต้อง จะต้องรอมีเงินมากๆกับเพื่อนๆถึงจะเที่ยวได้ไม่จำเป็นต้องนอนโรงแรมกินอยู่กินหรูอยู่สบายอะไรแบบเนี้ยคือมันมันก็ยังมีคนที่แบบแบบผมอะเอออยากเที่ยวแบบ budget เพราะว่าเวลาออกเดินทาง backpack เนี่ยเราก็อยากอยากเที่ยวนานๆอะอย่างผมเนี่ยอยู่เป็นปีนะเวลาเที่ยวออก season อะเพื่อนๆ ก็นั่นแหละฮะ มันไม่จำเป็นจะต้องซื้อทัวร์แพ็กเกจไปอย่างเดียว ไม่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายอย่างแพงๆ ใช้เงินเยอะๆอย่างเดียว มันก็เลยเกิดเป็นการเปิดช่อง BACKPAEGER ขึ้นมา อืม คือจริงๆอ่ะ การเดินทางแบบเนี้ยมัน มันไม่พิเศษอะไรนะ ถ้าเราเกิดอยู่ในประเทศที่แบบ ที่แบบพัฒนาแล้ว อ่ะพูดจริงๆเลยเพื่อนๆ ถ้าเราอยู่ในแบบว่าอ่าเกาหลีหรือฝั่งยุโรปแบบเนี้ยอ่า มันไม่ได้พิเศษอะไรเลยแบบเดินทาง backpack แบบเนี้ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายๆคนอ่ะเขาก็เดินทางแบบนี้กัน อย่างที่เราเห็นนักท่องเที่ยวแบบเยอะๆ ตอนเนี้ยที่อยู่ที่ไทยอ่ะ แล้วก็ไม่รวมคนที่สร้างปัญหานะ อืม นั่นแหละฮะ คือเราอยู่ประเทศไทยไง มันไม่ค่อยมีคน backpack แบบเนี้ยมากเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะมีคนมา เอ๊ะ มาเถียงผมอีกว่า ก็มีนะ ไม่ได้บอกว่าไม่มี ผมบอกว่ามันมี แต่ว่ามันถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆที่ที่พัฒนาแล้วอะ น้อยมากๆ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยเพื่อนๆ ถามผมเนี่ย ผมเป็นคนออกเดินทาง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาข้อมูลแบบไปประเทศที่แบบไม่ค่อย popular เท่าไหร่สำหรับคนไทยอ่ะ หาข้อมูลไม่มีเลย ยากมากๆ อาจจะมีแต่ว่า ย้อนหลังไปไม่ได้อัปเดตข้อมูลอ่ะ ห้า ปี สิบ ปีอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆ เออ จริงๆการเดินทาง backpack อ่ะ เราแบบจะต้องเลือกเส้นทางที่อะไรประหยัด แล้วก็ แล้วก็ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะเวลาดูอ่ะบางคนอาจจะแบบว่า กินอยู่แบบเนี้ยจะไปทำไมนอนอยู่แบบเนี้ยจะไปทำไม ไม่มีเงินก็อยู่บ้านซึ่งผมได้รับ รับข้อมูล คอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยเยอะมากๆซึ่งผมอ่ะไม่จำเป็นจะต้องไปอธิบายกับคนคนกลุ่มนี้เพราะว่า มันคุยกันไม่รู้เรื่องเข้าใจไหมผมก็แบบเมินเฉยดีกว่า ignore ดีกว่าเพราะผมก็ยังมั่นใจว่าคนส่วนมากอ่ะเข้าใจในสิ่งที่ผมอยากนำเสนอสิ่งที่ผมที่ผมทำอยู่คือการเดินทางของผมอะในวิดีโออะผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่การการไปทำคอนเทนต์โชว์นั่นโชว์นี่เฉยๆเพื่อนๆแต่มันคือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนมันเพื่อนๆมาดูชีวิตของผมอะว่าผมใช้ชีวิตแบบเนี้ยเออมันเป็นแบบนี้มากกว่าซึ่งถ้าผมไม่มีกล้องอะไรแบบเนี้ย ต่อให้ผมไปเที่ยวอะผมก็ยังจะต้องต่อราคาเหมือนเดิมเจอเพื่อนแบบนี้เหมือนเดิมอ่าจะต้องแก้ปัญหาแบบนี้เหมือนเดิม ก็คือเปรียบง่ายๆถ้าไม่มีกล้องผมก็ใช้ชีวิตแบบนี้ อืมนั่นแหละฮะ <laughs> ก็เลยแบบมันเป็น feel มาดูมาดูชีวิตของผมมากกว่านะฮะว่าผมไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยเที่ยวแบบนี้แก้ปัญหาแบบเนี้ยเผื่อเพื่อนๆมาดูแล้วอาจจะแบบเอ้ยได้ไอเดียได้ได้อะไรสักอย่างไปอ่ะเพื่อนๆว่าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบเนี้ยเราควรจะทำแบบนี้เจอแบบนี้เราควรจะทำแบบนี้อืมซึ่งผมก็หวังว่าช่องเนี้ยมันมันน่าจะได้ประโยชน์ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนมากซึ่งโดยเฉพาะหลังไมค์อ่ะมีมีหลายๆคนหลายคนมากเท่าที่ผมเปิดช่องมาสามปีเนี่ยเยอะอืมเยอะมากๆก็ทักมาขอบคุณว่าขอบคุณซันนี่มากๆนะที่ที่แนะนำรูทนี้ขอบคุณซันนี่มากๆนะที่แนะนำการทำแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งบางคนโดยเฉพาะเด็กๆแบบนี้เนาะดูช่องผมก็แบบว่าเฮ้ยพี่ซันนี่เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนภาษามากๆเลยซึ่งนั่นแหละฮะมันไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่อย่างที่บอกมันคือการใช้ชีวิตอย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศเกาหลีอ่าเห็นกันเห็นซอนแซงนิมไปละเห็นคุณครูไปละผมอยู่ที่ประเทศเกาหลีและตอนนี้ผมอยู่ในห้องเรียนแล้วเนี่ยผมอยู่ใน academy แล้วเนี่ยโรงเรียนเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอ่ะมีข่าวดีจะมาบอกว่าหนึ่งล้าน sub แล้วจะทำอะไรถ้าจะแบบปล่อยไปเฉยมันก็ดูดูไม่ special นะเพื่อนๆนะพอครบหนึ่งล้าน sub ผมจะมาทำอะไรรู้ไหมผมจะเริ่มเดินทางซีซั่นสามฮะซึ่งเราอะทำไปแล้วหนึ่ง สองซึ่งจะบอกว่าพักการเดินทางซีซั่นไปอ่ะหนึ่งปียาวๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองอ่ะผมใช้ชีวิตต่างประเทศอ่ะเป็นปีอ่ะไม่ได้กลับไทยอ่ะมันรู้สึกเหนื่อยแล้วไม่อยาก burnout อีกแล้วซึ่งเคย burnout มาแล้วซึ่งไม่อยาก burnout อีกแล้วก็เลยพักการเดินทางยาวๆแต่พอครบหนึ่งล้าน sub ครั้งนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องออกเดินทางเพื่อเพื่อความสนุกเพื่อเพื่อ challenge ตัวเองอีกรอบอะให้เพื่อนๆได้แบบเฮ้ยดูมี mission ดูมีภารกิจอะเพื่อนๆอืมนั่นแหละฮะผมก็จะออกเดินทางซึ่งอยากจะบอกว่าซีซั่นสามเนี่ยอาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับอาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่ที่ผมทำแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหยุดเที่ยวนะจะหยุดทำนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะเออไม่ใช่นะอาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่เดินทางยาวๆครับผมนอกนั้นก็อาจจะเป็นข้ามดีกว่าอ่าแบบว่าบินมาประเทศนั้นประเทศนี้ดีกว่าไปดูไปดูสิ่งที่น่าสนใจหรือแบบเฮ้ยอยู่ดีๆอยากมาตรงนี้ผมก็ก็จะไม่ใช้ชีวิตต่างประเทศนานๆอ่ะเพื่อนๆอืมซึ่งคิดว่ามันพอแล้ว <laughs> สำหรับสำหรับเราเออนั่นแหละฮะก็มาแจ้งข่าวบอกว่าถ้าถึงหนึ่งล้าน sub เนี่ยถึงแล้วแหละตอนนี้ถึงแล้วแหละก็ก็จะออกเดินทางกันฮะเป็นซีซั่นสามเย่เย่เย่ <laughs> เอี่ยมมากๆนี่ให้ดูตอนนี้อยู่ในโรงเรียนนะฮะมาเรียนภาษาเกาหลีเพราะว่า เป็นภาษา ที่ผมชอบอืมแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เรียนจริงๆจัง อยากมีเวลาให้ตัวเองสักสัก สามสี่ เดือนมากแต่ว่ามันไม่มีเพื่อนๆนี่ผมจัดการเวลาหลังจากที่แบบมีสต็อกที่ประเทศลาวนะก็เลยแบบมีเวลามาเรียนที่เนี่ยหนึ่งเดือนแต่ผมอยู่เกาหลีจริงๆอ่ะประมาณเดือนกว่าๆกับสองเดือนเลยนะ โชคดีมากๆที่ที่มันมีสต็อกวิดีโอเพราะว่าต้องจัดแจงจัดจานอะไรอ่ะเพื่อนๆมันไม่มีเวลาถ่ายอะไรเลยอืมก็นั่นแหละฮะนี่โรงเรียนของเรา อยู่ฮงเดนะฮะนี่วิววิววิว ไม่ได้จับกล้องนานละอ่านี่ดูวิวแต่แดนฮงเด เรานั่งเรียนกับวิวแบบนี้ทุกวันเลยนะจันทร์ถึงศุกร์เพื่อนๆ feel คล้ายๆอยู่ที่เอกวาดอร์ที่เรียนภาษาสเปนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นภาษาที่ห้าของผมนะฮะ ในการมาเรียนเนาะ ภาษาอะไรได้บ้างที่พูดได้ตอนนี้ไทยลาวลาวก็เป็นภาษาไม่ใช่ทุกคนพูดได้เนาะไทยลาวอังกฤษสเปนแล้วก็ภาษาที่ห้าที่ผมเลือกเรียนตอนนี้นะฮะก็คือภาษาเกาหลีมันเป็นการทำความฝันอะอืมเพราะว่าเราเราชื่นชอบ เราชื่นชอบมากๆอย่างเพื่อนได้รู้แล้วเนาะผมชื่นชอบมากๆอืมก็เลย ก็เลยตัดสินใจมาเรียนฮะซึ่งประเทศแรกที่จะ เริ่มเดินทางในซีซั่นสามก็คือที่นี่ฮะประเทศเกาหลี จริงๆผมได้ถ่ายทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วสอง อี พี อืมบอกเลยว่า เป็นการมามาเที่ยวแล้วก็จะพามามาเข้าถึงให้ให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะเอ่อตอนนี้ก็ยังยังต้องเรียนรู้อีกเยอะฮะยังต้องฝึกพูดอะไรอีกเยอะอืม แต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> นี่ก็จะมาพูดปิดท้ายแล้วนะฮะแต่อยากโชว์วิวด้วย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆอีกรอบนะฮะที่ ที่ทำให้ช่อง BACKPAEGER มาถึงทุกวันนี้หนึ่งล้าน Subscriber ขอบคุณมากๆไม่รู้จะตอบแทนยังไงอะเอาเป็นว่าผมจะเที่ยวให้ ให้หนักขึ้นเหรอพูดยังไงดีผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันอ่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเนาะแล้วก็จะยังอยู่กับทุกคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรง หมดแรงหมดแรงเดินทางขอบคุณมากๆนะฮะเดี๋ยว วางกล้องแบบนี้ก่อนมันมองไม่เห็นวิวอะถ้าวางกล้องแบบเนี้ย <laughs> ต้องขอบคุณมากๆนะฮะ 감사합니다 정말 감사합니다 ขอบคุณมากๆนะฮะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อนๆฝากติดตามซีซั่นสามของเรา ด้วย ไว้เจอกันนะฮะขอบคุณมากๆ อุ้ย ไม่ได้ใช้กล้องนานอ่ะดูวิวดูวิว ลาไปกับวิวตรงนี้นะฮะเพื่อนๆนี่ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนฮงแด ฝากติดตามด้วยนะฮะบ๊ายบายไปละ
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. I have learned that no one else can carry this load. It's